โอ้ยหลุดได้ไงอาจารย์จะขอผ่านมาดิ
ไม่หลุดแล้วกูเนี่ย
เอาโดนเอาโดนเอาโดนมีคอเลยครับ
กูเนี่ยไม่หลุดแล้วโธ่จะหลุดได้ยังไง
ยอดครับวันนี้พลิกคอไปเลยครับผม
เออ นั่งเฝ้าอะไรไม่รู้ เป็น เอส วัน นะฮะ มิดเลย
ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้ของผมใหญ่กว่าตัวนี้ของเนี่ย
เจอเจ้าของเหยื่อนั่งเฝ้าปลาฮะ คนอื่นมาตีเอาไปเด็กหมด <laughs> เนี่ยก็ใช้เป็น เอส วัน ฮะ ก็แล้วก็ใบสปริงเข้าทรงพิเศษอยู่แล้วมันเล้ามันเรียกปลาไง เอส วัน โคลชานะฮะกับปลาช่อน เยี่ยมเลยครับ มาอีกมาอีก ต้องเดิมเลยครับ อย่าง เอส วัน นะฮะ เอส วัน โคลชาครับนะ เต็มปากเต็มคอครับเนี่ยฮะประเภทนี้ฮะเกินขึ้นไม่ได้คายก็ไม่ได้ฮะแบบนี้แล้วก็ใบสปรินเนี่ยไปดูเป็นไง ทรงเขาพิเศษไม่เหมือนใคร มันดีดน้ำมันเล้า โอ้ ปลาที่ไหนก็ไม่เหลือรอดกับกบย่าง เอส วัน โคลชา เยี่ยมเลยครับ เอส วัน โคราชา นี่ครับ นี่คือตัวที่สามนะฮะ เอส วัน โคราชาช่องเนี้ย ช่องเดียวเลย เอส วัน ฮะแน่นอนเลยฮะ ไปสปิน มันดีดน้ำไงมันเล้าไง เอส วัน โคราชาเนี่ย เลย จัดหนักจัดเยอะ จัดเต็ม เอส วัน โคราชา เยี่ยมครับ